ก็มาแดงวันแต่อุ้ยพ่อเห็นเปล่า
โอเค ว่ะ
เฮ้ยมันงัดหัวง่ายมากเลยอ่ะมันงัดหัวง่ายมากเลยอ่ะ วู้หัวแตกพ่อดูดิงัดหัวคนง่ายอ่ะเฮ้ย
เบิ้มไม่ต้องกลัวเบิ้มมันอ่ะ
โอ้ลุมเบิ้มเลยวะ
โอ้ตัวเองยังไม่รอดเลยกากเลยกาก ไม่อยากเล่นกับไอ้ไก่สีชมพูนั่นอ่ะมันใส่ร้ายเบิ้มอ่ะมันไปพูดไม่ดีกับพี่นากับเบิ้มอ่ะ
พูดแย่ๆนิดเดียวเองไม่คิดว่าเบิ้มมันจะจริงจังขนาดนี้อะครับ
แต่พี่นาไม่คุยกับเบิ้มเลยอ่ะพ่อดูมันดีปุ๊บ
ดีกันนะป่ะนี่เบิ้มต้องมีอะไรจะให้
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยมันส่งหัวใจเลยเนี่ยจอร์จ
นี่ให้นี่ด้วยนะดอกกุหลาบด้วยนะ
นะ
เบิ้ม
อะไรพ่อ
ทำอะไรอยู่
เล่นคนเดียว
ทำไมเล่นคนเดียวมาเล่นกับพ่อนี่มา
ไม่อยากเล่นกับไอ้ไก่สีชมพูนั่นอ่ะ
เนี่ยไอ้จอนบอกว่าจอนมันทำไม่ดีกับเบิ้มไว้วันนี้มันจะไถ่โทษมันจะขอโทษขอขมาคานเข่ามากราบ
ไม่เชื่อมันหรอกมันใส่ร้ายเบิ้มอ่ะมันไปพูดไม่ดีกับพี่นากับเบิ้มอ่ะ
โอ้โห ทำไมจอนทำอย่างนั้นน่ะ
พูดแย่ๆนิดเดียวเองไม่คิดว่าเบิ้มมันจะจริงจังขนาดนี้อะครับ
อย่างนี้เรียวอะไรก็ไม่รู้ดูดิเดียวดูดิเดียวพี่นาไม่คุยกับเบิ้มเลยอ่ะพ่อดูมันดีเบิ้มไม่อยากเล่นกับมันอ่ะ
โอ้โห โอ้สาวหายเลยจอร์จทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
ไปเล่นด้วยกันหน่อยเบิ้ม
นี่แฟนพ่อเหรอที่หัวแรงๆน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หัวแดงนี่ดอมไม่ดอม
สวัสดีไอ้ดอม
เล่นสักเกมหนึ่งนะเบิ้ม
โอ้เห็นกับพ่อเล่นก็ได้แต่เบิ้มไม่ช่วยจอยแล้วเบิ้มบอกเลยแล้วเบิ้มไม่ชอบมัน
โอเคไหมโอเคไหม
นี่มาง้อกันเหรอ
ไอ้ลูกกระจอกก็พูดมั่วจังวะ
อย่าไปด่านะอย่างนั้นเพื่อนพ่อเอง
ลูกกระจอกเฉย
เพื่อนพ่อแล้วไงไม่ใช่เพื่อนผม
อ้าว นี่เล่นในไหนกันเนี่ย
ดูดิ เล่นในมือถือพ่อมือถือเครื่องใหม่ด้วย
แล้ว เครื่องอะไร
ใช่แล้วเบิ้มไปถอยมือถือมา
โอ้ยแล้วมันลื่นไหมน่ะเครื่องนั้นน่ะ
มันที่หนึ่งกับเรื่อง
ลื่นปืนลื่นปืนอ่ะลื่นปืนลื่นปืนอ่ะลื่นปืนอ่ะ
ราคาเท่าไหร่ มีด้วยเหรอ
4,999 บาทเองล่ะพ่อ
เฮ้ยพ่อแรงแกนด้วยบอกให้
เบิ้มก็แกน
แกนอะไร
มะม่วงแกนมะม่วง
มุกยังไงมุก
เบิ้มยาเปล่าไอ้
ลำไป
พ่อไอ้จอยมันจะวางยาพิษเบิ้ม
เบิ้ม
เฮ้ยเฮ้ยจานเฮ้ยอย่ายุ่งกับลูก
แน่เลยอ่ะ
มาจอดก็จะไปให้ไงเบิ้ม
กู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงคิดอะไรปะเนี่ย
คนอย่างมันน่ะต้องยาพิษใช่วะ
เออวางยาปะเนี่ยจอร์ด
มันได้ยาจริงๆอ่ะจอดไม่ได้ทำไรอ้าวมันไม่จริงมันน่ะ
เฮ้ย
อยู่
คน
เธอยิง
ตรงไหนอ่ะ
โง่เลยอ่ะ
กันหน่อยเร็วเฮ้ยเฮ้ยจอร์ดยังด่าข้าทำไมวะ
มันเป็นเด็กก้าวเล่าอ่ะไอ้จอยอ่ะ
เฮ้ย
มันตาย
นี่อย่ามาเดินแถวบ้านกูนะจอร์ดกระเบื้องแตกหมด
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก้าวร้าว
แค่ล้าวไม่แตก
อุ้ยเหรอ
เออ
โทรศัพท์ไม่เห็นล้มเลย
เล่นในคอมทำไมกากจัง
แล้วก็เล่นในโทรศัพท์เหมือน
จริงอ่ะ
เลยอ่ะ
กันนะเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยโทรศัพท์แหละจอร์ด
โทรศัพท์อินฟินิกครับ
เฮ้ยอย่าเรียนแบบได้เปล่าล่ะเบิ้มก็เล่น Infinix Hot 10S อ่ะ
เฮ้ย
ก็ซื้อก่อนเราซื้อเมื่อวานจืน
บอมซื้อก่อนบอมซื้อเล่นมาเล่น50 ปีแล้วอ่ะ
แต่ว่าของเขาดีจริงเลยนะเนี่ยใช้เหมือนกันเลยนะ
ดีจริงดิพ่อเรียกเลื่อนปืนเลื่อนปืนเลย
เฮ้ย
พ่อเอาเปล่าพ่อเอาเปล่า
ซื้อให้เป็นของขวัญนะพ่อปะล่ะ
เปล่าซื้อเอง
อ้าว
แพทอ่ะตายแล้วไอ้จอยอยู่ไหนอะช่วยพ่อดิ
จอยเห็นมันอยู่แล้วมันอยู่ซ้ายมือ
จุก
โอ้ยว่าเห็นแล้ว
อยู่ตรงกลางเสาไฟนั่นแหละรู้มัน
ไหนวะ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยมันมีสไนด์โอ้ย
เบิ้ม เอ อ
ดูพ่อคอยดูเลื่อนปืนเลื่อนปืนพ่อคอยดูเมื่อกี้ใส่รองเท้าแตะไม่มีดอกยางก็เลยล้ม
โอ้วิ่งไปแล้ววันนี้
เลย
แตกหนึ่งเอ้ยก็มาเด็กก็มาเด็กก็มาเด็กนี่ไงเรานี่เร็วๆเจอ
เอาน้องไปเข้าป่ามันเจอเหมือนกัน
Infinix หน่อยเป็นไงเจอ Infinix หน่อยเป็นไงเป็นไงล่ะ
ไปไหนวะ
เอ้ย
เปลี่ยนอาวุธแล้วเปลี่ยนอาวุธแล้ว
ตาย
แต่อีกหนึ
โดนยิงว่ะ
่ง แต่อีกหนึ่ง
แตกดิแตกดิเป็นไงบอกแล้วบอกแล้วพ่อมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
เปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ
ก็มาแดงวันแต่อู้พ่อเห็นเปล่า
โอเค ว่ะ
เฮ้ยมันงัดหัวง่ายมากเลยอ่ะมันงัดหัวง่ายมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโทรศัพท์นั้นง่ายๆนะเลยเหรอ
ใช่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 เล่นดูดิดูดิดูดิ motherfucker ไปทำไมอ่ะ
จังวะ
อู้โทรศัพท์เสียงแบบชอบโคตรชัดเลยอ่ะ อู้หัวแตกพ่อดูดิงัดหัวโคตรง่ายอ่ะ
จริงๆง่ายขนาดนี้ เหรอ
Infinix Hot 10S พ่อ
เฮ้ยเครื่องมาถึง5,000เนี่ยนะ
ได้โอ้ยโอ้ยโดนลมโดนลมไอ้มาดิโอ้ย
เอาหัวแตกหัวแตกหัวตี
อุ้ย ปวดเลย
เบิ้มไม่ต้องกลัวเบิ้มมันอ่ะ
โอ้ลุมเพิ่มเลยวะ
โอ้ยตัวเองยังไม่รอดเลยกากเลยกาก โอ้ยบ้าไอ้จอยมันเยอะทำไมจอยไม่บอกอ่ะ ก็มาเด็กก็มาดิฮูกฮูก
โคตรเอา
ไม่มีใครเงี้ยนใส่เลยว่ะ
งั้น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 
motherfucker
ว่าไง
ไม่ได้พูดอุทานเฉยๆโอ้
อ้าว
ยตายเลยนะดอไม่ช่วยเลยอ่ะดอไม่คุยเลยว่ะ
เบิ้มเบิ้มเบิ้มเอายาเปล่า
โจพูดหรอกไม่ให้หรอกไม่เชื่อหรอกว่ามันจะให้อ่ะหรอก อู้หัวแตกอีกแล้ว
ยาคุ้มกันเบิ้ม เบิ้มเล่นโหดจังอ่ะ
เฮ้ย
โคตรมันเลยอ่ะพูดกับโทรศัพท์เล่นโคตรมันอ่ะ
โอ้เล่นวิธียิงไงเนี่ย
ก็ยิงอย่างนี้เนี่ยเห็นบ้างเนี่ยได้คิวน่ะโอ้โห
เอาแล้วหน้าไม้ว่ะหน้าไม้ว่ะ
ล่าไม้ล่าหมาล่าหน้าหมา
นะ
หน้าไม้
เบิ้มจะบอกว่านี่คือครั้งแรกที่เล่นในมือถือนะยังไม่ค่อยถนัดนี่ขนาดไม่ค่อยถนัดนะ
โอ้ระเบิด
เฮ้ย
คือมือถือเขาเล่นง่ายมากเลยอ่ะ
นี่รุ่นอะไรอ่ะ
มือถือ Infinix Hot 10S ครับพ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้เป็นรุ่นล่าสุดที่เขาออกเลยนะของ Infinix เลยราคาถูกด้วยแล้วก็โอ้ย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 
ใช่หรอราคาเท่าไหร่อ่ะ
ราคา 4,999 บาท
เฮ้ย
พ่อคิว
ทำไมถูกจังอ่ะ
ถูกมากเลยพ่ออุ้ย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 มาดิน้องสาว <laughs> สบายว้า
อ้าวชนะแล้วอ่ะ
ชนะด้วยชนะ ด้วยใช่เหรอ
โอ้ยชนะว่ะ
อะไรอะ4
ว่าจอ
คิวอะไร damage พันเลียวอะอะไร
เอ้ยโอ้ โหจานแค่สี่ตัวมันเข้ามาทำอะไรเดินเล่นเปล่าอ่ะ
เข้ามาเบิ้ม
ก็ต้องอะไรมาหาเบิ้มทำไม
เอามันก็วันนี้ป้าเบิ้มไปไง ดีกันนะป่ะ
ไม่เวลาตอนทำอะไรก็ไม่คิดแล้วก็มาขอโทษอะไรก็ไม่รู้อะ
นี่เบิ้มต้องมีอะไรจะให้
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องหัวใจเลยเนี่ยจอน
ไม่ให้นี่ด้วยนะดอกกุหลาบด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อมันด่าเบิ้มอ่ะ
อ้าว
เออมันมาง้อจริงอ่ะเบิ้ม
มันไม่ง้อหรอกมันโกหกไอ้จอร์จเดี๋ยวนี้ใส่วิลีเบิ้มจะไม่คุยกับจอร์จแล้ว100 วัน
นานไปอะพี่เดิร์ด
แล้วก็เบิ้มพ่ออย่าลืมไปหาซื้อด้วยนะเนี่ยดูดิเล่นลื่นมากเลยดูนะดูจังหวะเบิ้มดูนะปื๊ดปื๊ด
พี่กัน เบิ้ม
โอ้ย
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย
ต้องซื้อของขวัญให้พ่อแล้วล่ะเบิ้ม
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วซื้อแจกเลย
อื
เขาจะวางจำหน่ายวันที่ 6 มิถุนายนนี้เป็นวันแรกแล้วก็ได้ส่วนลดด้วยที่ลาซาด้าด้วยนะพ่อ
ม
รอติดตามด้วยนะคะคลิกไปอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย
ต้องไปจับจองเป็นเจ้าของแล้วล่ะจังหวะนะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่ไหมยายจอยจอยซื้อมาจริงหรือเปล่า
อ๋อมันเล่นลื่นจริงอะแล้วมันก็น่าเล่นด้วยแต่วันนี้ตัวจอมาง้อเบิ้ม
เฮ้ยพ่อดู
เอาเบิ้มมาดีกว่าดีกันเดี๋ยวจะเอามือถือเครื่องนี้ที่จริงจอมันรักมันมากเลยนะเพราะมันเล่นโหดมาก
อะไร รุ่นอะไร
Infinix Hot 10S
พ่อมันไปเก็บดิมันไม่จริงใจดูดิเนี่ย
อ่ะเบิ้ม พูดจริง เนี่ย
พ่อเป็นพยานมันบอกมันจะให้เบิ้มใช่ไหมถ้าเบิ้มคืนดีกับมันอ่ะ
แต่ว่า
ได้เดี๋ยวพ่อเป็นพยานให้
ได้จอร์จเพื่อนรักโอเค
แต่จอเพิ่งซื้อมาอย่าเพิ่งเอาขอเล่นอาทิตย์หนึ่งก่อนได้ป่ะ
แล้วบอกจะให้เลยอะดูเว้ย
จอมันใหญ่ด้วย ไม่ก็เครื่องนี้เล่นมันก่อนไงก่อดังไม่ซื้อไปแล้วที่ได้ไปแล้วต้องเล่นก่อนสิ
เอองั้นก็งอนต่อไปจนกว่าจะซื้อให้ไปดีกว่าไปแล้วลาก่อนลาขาด100 วันไอ้จอร์จ